สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบ นะครับ ก็ฟุตบอลไทยลีกหนึ่งยังมีนัดตกค้างนะครับ จะตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะถูกปล่อยในวัน ในวันเสาร์นะครับ วันเสาร์เวลาเที่ยงคืนก็จะตรงกับวันอาทิตย์นั่นแหละ ฟุตบอลไทยลีกหนึ่งนัดตกค้างประจำอาทิตย์นี้จะมีอยู่คู่เดียวนะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ จะเปิดบ้าน ช้างอารีนาสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของกิเลนผยองนะครับ เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็เป็น อาเซียนคัพเนาะเป็นอาเซียนคัพนะเย็นนี้ทีมไทยเราจะพบกับกัมพูชา ทีมไทยเราได้เข้ารอบรองชนะเลิศไปเรียบร้อยแล้วแหละ ก็จะไปรอพบกับ ไม่อินโดนีเซียก็ฟิลิปปินส์หรือเมียนมาอะไรประมาณนี้ครับชิงที่สองอันดับที่สองอยู่ คาดว่าน้ำหนักจะไปอยู่ที่อินโดนีเซียนะครับคาดว่านะครับ แต่ก็มีแอบหวังว่าเออเมียนมาจะได้เข้ารอบแล้วก็ความหวังเล็กๆของฟิลิปปินส์อาจจะได้ผ่านเข้ารอบหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวติดตามรับชมกันไป คลิปนี้ก็ ไทยลีกหนึ่งเรามาดูไทยลีกหนึ่งนัดตกค้างกันนะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเมื่อ วันพฤหัสท่านเนวินประธานสโมสรท่านก็มาแถลงการคล้ายๆกับว่า มาสรุปปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยผลงานท่านนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ใครจะรีบซื้อนักเตะก็ ก็รีบซื้อนะ จะได้สู้กับบุรีรัมย์ได้ สนุกสนุกในฤดูกาลต่อไปอย่างเงี้ยแล้วก็บุรีรัมย์เนี่ย จริงอ่ะ มีสิทธิ์นะครับที่จะเข้าเป็น The Winner ภายในเดือนมกราคมนี้นะท่านกล่าวไว้ว่าอย่างนั้นนะนะ ก็ที่เรียกนักเตะ ทีมชาติอาเซียนมา ในระหว่างการแข่งขันมาร่วมแจมในฟุตบอล เอฟ เอ ครับที่เจอกับมหาสารคาม เอส บี ที นะท่านก็บอกว่าโครงสร้างของสโมสรท่านเป็นอย่างนั้นอะไรประมาณนี้มีสำรองแค่สามตัว ก็แอดมินดูว่าน่าจะเป็นการ พี อาร์ ของสโมสรที่ดึงดึงกลับไปอะไรประมาณนี้ท่านก็ไม่ได้ใช้งานหรอกไม่ได้บุบสลายใดๆท่านก็ปล่อยคืนอะไรประมาณนี้เป็นการพูดคุยกันล่วงหน้าอยู่แล้วอะไรประมาณนี้อ่า ก็ว่ากันไปนะครับ ก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ย นำเป็นจ่าฝูงอยู่ครับณขณะนี้ มีสามสิบสามคะแนนก็เป็นไปตามที่ท่านพูดนะครับเตะน้อยกว่าชาวบ้านเขาอีกสองนัด แล้วก็ในสองนัดที่เหลือนั้นไม่น่าจะเป็นเรื่องยากที่จะเก็บแต้มได้อย่างน้อยมีสี่แต้มแน่ๆแหละเออ แข่งสิบสามชนะสิบเสมอสามนะครับมีอยู่สามสิบสามแต้มแล้วแหละ ตามด้วยแบงคอกยูไนเต็ดที่แข่งมากกว่าสองนัดที่จบเลกแรกไปไปเรียบร้อยแล้วนะแข่งสิบห้าชนะเก้าเสมอสามแพ้สามมีอยู่สามสิบแต้ม ซึ่ง หากบุรีรัมย์นะฮะ เก็บหกแต้มได้ในเลกแรกในนัดตกค้างเนี่ยก็จะนำโด่งเป็นเก้าแต้มเลยอย่างเงี้ยมันก็ใกล้ความเป็นจริงนะครับที่ท่านเนวินบอกว่าเออ จบมกรานี้จะได้แชมป์เลยอะไรประมาณนี้ โดยประมาณนี้นะครับแต่ว่าก็อยู่ที่การคาดเดาครับอืม การท่าเรือนะครับอยู่อันดับที่สามนะครับแข่งสิบสี่ชนะเจ็ดเสมอห้าแพ้สองนะครับมีอยู่ยี่สิบหกแต้มตามด้วย บี จี ปทุมนะครับมีอยู่ยี่สิบห้าแต้มนะครับ พี ที ประจวบเนี่ยโอ้โหสุดๆเลยครับฤดูกาลนี้ฤดูกาลที่แล้วนะหาก หากย้อนไปดูโอ้โห <laughs> อยู่ลำดับสุดท้ายอะไรประมาณนี้ช่วงมกราเนี่ยอยู่ลำดับสุดท้ายจน อ่าจนเลขสองเนี่ยเอาพี่เตี้ยเข้ามาคุมพี่เตี้ยก็ทำผลงานได้ดีดีมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยขวัญใจแอดมินเลยครับ ชอบชอบชอบพี่เตี้ยไม่ไม่รู้ว่าเป็นอะไร เป็น คนแข็งๆอย่างเงี้ยครับไม่ต้องพูดจาไพเราะแต่ว่าผลงานออกมาโดดเด่นนะครับ แข่งสิบห้าชนะหกเสมอหกแพ้สามมีอยู่ยี่สิบสี่แต้มนะครับ ตามมาด้วยที่หกนะครับสุโขทัย เอฟ ซี นะครับมีอยู่ยี่สิบเอ็ดแต้มนะครับชนะหกเสมอสามแพ้หกนะครับ เท่ากับสวาทแคทนะครับสวาทแคทเนี่ยเป็นทีมที่มาจากไทยลีกสองนะครับ ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีมากๆเลยครับในทีมที่ขึ้นลีกมานะครับมีอยู่ยี่สิบเอ็ดแต้มนะอยู่ลำดับที่เจ็ดของตาราง ชนะห้าเสมอหกแพ้สี่นะครับเนี่ย เมืองทองเนี่ยครับก็ ก็ทรงๆนะครับ ทรงๆสุดๆหรือว่าจะพีคๆต้องติดตามกันยาวๆนะครับขณะนี้อยู่ลำดับที่แปดนะครับ นัดนี้ไปเยือนที่ที่ช้างอารีนาสเตเดียมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรแอดมินให้เป็นรองกันแล้วกันนะครับออกถึงแพ้เลยอะไรประมาณนี้แต่ว่า ด้วยความเป็นใจเป็นเมืองทองของแอดมิน ก็แอบหวังลึกๆว่าจะเก็บแต้มมามาได้สักหนึ่งแต้มก็ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วนะครับสำหรับทีมกลางตารางของเมืองทองยูไนเต็ดอดีตนี่ทีมใหญ่เลยอ่ะ แข่งสิบสามชนะห้าเสมอห้าแพ้สามมีอยู่ยี่สิบแต้มนะครับ แล้วก็อันดับที่เก้านะครับอุทัยธานีนะครับแข่งสิบสี่ชนะห้าเสมอสี่แพ้ห้ามีอยู่สิบเก้าแต้มนะครับ อุทัยธานีเนี่ยก็ถือว่าแหมเป็นทีมที่ปังๆเลยครับที่โค้ชโค้ชโค้ชเดิมจากเมืองทองครับมีรอเจอสิกเข้าไปทำทีม ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์นะครับจากทีมท้ายตารางขึ้นมาอันดับที่เก้าเนี่ยถือว่าปังเลยครับเอาใจช่วยนะครับอุทัยธานี แล้วก็ราชบุรี เอฟ ซี นะครับ ชนะห้าเสมอสี่แพ้หกมีอยู่สิบเก้าแต้มนะครับก็หวังว่าจะ ก็ยังอยู่ในโซนนี้แหละฮะราชบุรีน่าจะอยู่ในโซนนี้ตามด้วยลำพูนวอริเออร์นะครับ เอาใจช่วยเต็มที่นะครับลำพูนวอริเออร์นะครับได้สนามใหม่แล้วขอขอให้ผลงานได้จำๆก็สนามที่สร้างกันมาแล้วก็ เปิดใช้งานแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรไม่ผ่านกฎนู่นนี่นั่นจนได้ผ่านกฎปรับแสงปรับอะไรได้มาตรฐานแล้วอืมขอให้ปังๆนะครับแอดมินเติบโตอยู่ที่นี่ หลังจากจบมหาวิทยาลัยแอดมินก็ไป ก็มาอยู่ที่นี่จนมีลูกมีเต้าอยู่ที่นี่ละสองคนเลยครับจน ผูกพันกับที่นี่เป็นอย่างมากแอดมินไปบ่อยๆนะครับ จะไปเชียงใหม่หรือจะไปอะไรนี่แอดมินต้องแวะลำพูนก่อนไปไหว้พระไปนู่นนี่นั่นไปบูชาพระพระรอดนะครับอืมแอดมินก็มีอู้หลายองค์เลยอยู่ที่บ้าน แข่งสิบสี่ ชนะสี่เสมอห้าแพ้ห้านะมีสิบเจ็ดแต้มนะครับตามด้วยระยองนะระยองก็ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับเป็นทีมที่เลื่อนชั้นขึ้นมาเนี่ยมีสิบหกแต้มและไม่ได้อยู่ในโซนสีแดงด้วยนะครับ แข่งสิบห้าชนะสี่เสมอสี่แพ้เจ็ดนะครับสิบหกแต้มถือว่าถือว่าปังนะครับเนี่ยสถิติห้านัด ล่าสุดชนะสามเสมอหนึ่งเนี่ยสุดๆเลยครับอืมมาฟอร์มแรงตอนปลายฤดูเอ้ยปลายเลขแรกเนี่ยสุดๆเลยครับ หวังว่าเลขสองเลขสองเนี่ยจะขึ้นไปอยู่ในอันดับอ่า top สิบนะครับอ่าระยอง เอฟ ซี เป็นสีสันเลยครับ ตามด้วยหนองบัวพิชยานะครับ ก็ลักษณะคล้ายๆกันเลยครับกับระยองนะครับแต่ว่าผลงานล่าสุดเนี่ยสามนัดเนี่ยแพ้รวดเลยครับก็หวังว่าเปิดเลขสองขึ้นมาจะแจ่มนะครับแข่งสิบห้าชนะสี่เสมอสามแพ้แปดมีสิบห้าแต้มนะครับ ตามด้วยเชียงรายยูไนเต็ดนะครับอ่าเพิ่งชนะเมืองทองมาในนัดตกค้างล่าสุดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับเก็บได้ไปละสิบสี่แต้มชนะสี่เสมอสองแพ้เก้านะครับถือว่าแต้มที่อาทิตย์ที่แล้วถือว่าแต้มสำคัญนะถือว่าเป็นแต้มใหญ่ว่างั้นเลยฮะ เชียงรายนี่ก็แหมติดตามดูกันมาตั้งแต่ปีสองพันสิบเอ็ดนะเนาะ ก็ อยากให้หนีโซนสีแดงไปไปเหอะ <laughs> เอาใจช่วยนะครับเชียงรายยูไนเต็ดก็เข้าใจเลยครับปรับขนาดที่แล้วก็มาเจอ อุทกภัยน้ำท่วมนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลยก็ทำให้ผลงานไม่ปังเท่าไหร่นะครับ ก็ขอให้เก็บสามแต้มได้อย่างต่อเนื่องนะครับตามด้วยนครปฐมนะครับมีอยู่เก้าแต้มนะครับจากการแข่งขันชนะ สองเสมอสามแพ้สิบนะครับขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับอันดับบ๊วยของตารางนะครับแข่งสิบห้าชนะหนึ่งเสมอสี่แพ้สิบมีอยู่เจ็ดแต้มนะครับ นี่คือทั้งหมดนะครับล่าสุด เอ่อของนัดตกค้างเอ่อ นัดใครที่ทีมไหนที่ยังไม่ครบสิบห้าแมตช์ก็จะมาลุยกันตรงนี้แหละครับช่วงอาเซียนครับจะไปจบกันที่วันที่แปดนะครับ วันที่แปดเนี่ย การท่าเรือจะต้อนรับการมาเยือนของลำพูนวอริเออร์นะครับ นั่นคือนัดตกค้าง เรามาดูโปรแกรมนัดตกค้างนะครับไปไปสไลด์ที่สองกัน ตามมาครับ ตารางการแข่งขันนะครับตารางการแข่งขันนัดตกค้างของไทยลีกหนึ่ง ก็ วันอาทิตย์นี้มีแข่งคู่เดียวนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับต้อนรับการมาเยือนของกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดนะครับอ่าดูที่ว่าอยู่อยู่ที่ว่าปราสาทสายฟ้าจะเก็บสามแต้มยาวๆไปได้หรือไม่อ่านัดนี้มีคำตอบนะครับ ก็เอ่อ ก็คาดว่าเป็น big match ต่อสัปดาห์ต่อสัปดาห์เลยของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเพราะว่า นัดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้านะครับอาทิตย์หน้านู่นน่ะ เวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ บุรีรัมย์เนี่ยต้องไปเยือน บี จี ปทุมกระต่ายแก้วนะครับที่สนาม บี จี ก็ ก็จะจบเลขแรกของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ก็ท่านเนวินท่านคาดว่าน่าจะเก็บหกแต้มเต็มหรือไม่อ่าเดี๋ยวเรารอรับชมกันนะครับ ส่วน ปีหน้านะครับจะเริ่มต้นนัดตกค้างอีกสองนัดนะครับเมืองทองจะเปิดบ้านต้อนรับอุทัยธานีแล้วก็การท่าเรือจะเปิดบ้าน ต้อนรับลำพูนวอริเออร์นะครับนี่ก็จะจบเลกแรกกันหมดนะครับ ก็ เรามาสรุป กันอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากที่ จบเลกแรกกันอีกทีหนึ่งว่าใครนำใครตามและใครใครจะคว้าแชมป์ ได้กุยทางคว้าแชมป์ได้นะครับ ดูทรงแล้วบุรีรัมย์ยูไนเต็ดน่าจะน่าจะเข้าวินนะนั่นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นรอดูนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะมีคลิปคลิป เลขสองนะครับมามาให้รับชมอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวหลังจากจบจบเหล่านี้ก่อนจบนัดตกค้างก่อนแอดก็จะปล่อยคลิป เลขสองไป เออหลังจากสิบห้าแมตช์ ครบพร้อมๆกันแล้วอืม มันมีคลิปสไลด์ที่สามนะครับดาวซันโวท่านที่สนใจก็ เลื่อนเข้าไปดูได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ บิสซลี่นะครับจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับโอ้โหนำโด่งเลยสิบสามประตูยิงคนเดียว ก็ตามด้วย สิบ ก็ตามด้วยเจ็ดประตูนะครับ มี คินเมนเดอเปอร์ของราชบุรีกัสซานี่ของทูแบงคอกแล้วก็ มาเทอุส คาสโตดิโอของสุโขทัยนะครับโอ้ส่วนหกประตูนี้มีหลายท่านเลยแล้วก็สี่ประตูห้าประตูตามลำดับนะครับอืมสามารถ เข้าไปรับชมได้เลยนะครับผม ก็ cover ด้วยดนตรี เฉยๆหนึ่งนาทีอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม ติดตามรับชมไปด้วยกันอย่างต่อเนื่องนะครับสวัสดีครับ